ที่วันที่ 3 ตุลาคม 2554 นะครับเวลา 14:30 น.เดี๋ยวจะพาเจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจเยี่ยมรักษาความสงบเรียบร้อย
อ๋อ
ในตำบลบ้านครัวนะโดยเฉพาะเขตมหาโลก
อ๋อ
นะครับมี
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผู้กำกับนะครับแล้วก็รองผู้กำกับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้ากำลังนะครับ เอาน้ำไปเยี่ยมด้วย แล้วก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยนะครับ
อยากได้น้ำกันมากเลยค่ะขาดน้ำ
ครับ
มาม่าพวกอะไรไม่ค่อยอยากได้แล้วได้เยอะแล้วแต่น้ำเนี่ยคนต้องการมากเลย
ใช่
ที่ได้ก็น้อย บางที่ให้2 ขวดถุงนึงอะอะไรเงี้ยไม่พอ
เดี๋ยวก็จะไปเยี่ยมผมไปเยี่ยมแล้วไปตรวจเยี่ยมแล้วมือเปล่าก็ยังไงอยู่
ก็เลยเอาไว้ก่อนเลยเนี่ยว่าจะซื้อ
พอแล้วได้ของแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในซอยวัดมหาโลกนะฮะน้ำท่วมก็ น้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อ้าวชุมชนม่วงน้อย
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง
ชนม่วงน้อย
ที่ว่าน้ำแห้ง
ในวันเดียวกันเลย2 จุดครับ
ให้ฝนแรงเสียยัง
ก็มีชาวบ้านที่อยู่ข้างในฮะไม่ออกมา
ดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา
น้ำไปตรวจเยี่ยมรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วน้ำไปแจก ตรวจเยี่ยม
ดูไหมนั่นคนยืนนะ
พี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา
น้ำท่วมอ่ะ หน้าอก
น้ำตาไหลคลอสายชน
แจกเลย อ้าวผู้กำกับเอาน้ำมาแจกลุง
น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง
น้ำอ้าวไว้กินก่อน
เสียงพายุกอัง
คร บ อดทน
เหมือนเสียงของมัจจุราชบน
ประจำอยู่แล้วเนาะ
น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
เฮ้ย
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วม
ทำอะไร
เหมือนกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุก
วัดการพนัน
เฮ้ยจริงเปล่า
ครอบครัวพื้นนากะลมไรแต่ก็จม
ไม่ต้องบอกไปเลยโทรไปบอก
เสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา
ผู้ช่วย
น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวัง
เอาอยู่เหรอ ผมลองทันที
ชอกช้ำ
น้
ไปแล้วได้
พี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า
ำมันจะจมเปล่าเนี่ยเอา น้ำ
น้องอยู่บ้านดอน
ออกมาน้ำมาน้ำ
จะไม่อาทรถึงพี่สักคราไปมาช่วยพี่ซับน้ำตา
อ๋ออยู่โน่น ได้ยินแต่เสียง
ไม่มามองพี่บ้างเลย
บ้านนี้ด้วย
3แพ็คนะคนละแพ็ค คุณยายวันนี้ผมกลับมาแจกน้ำนะจ๊ะ ครับยินดีนะครับ ไอ้นอนสบายเลย
ครับครับสวัสดีครับ
น้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไปมาช่วยพี่ซับน้ำตา
ทำแล้วมั่งเจ้ามือเนี่ย
ไม่มามองพี่
เอาคนละ
แบ่งกินกัน
บ้างเล
แพ็คนะ
คนละแพ็ค
แจกกันไปนะลูกนะ
ย
โอเคโอเค ระวังหนู ไปต่อ แบ่งๆกันนะแบ่งๆกันนะ นี่น้ำผู้กลับขอบคุณครับผู้กลับด้วย
เอา
เดี๋ยวผู้กลับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะ
เดี๋ยวเสื้อแดงแล้วยัง
ไอ้น้ำแห้งห้ามมันเอา
เสื้อแดงแล้วนั่นเสื้อแดง
ปล่อยลอยไปเลย
ลอยไปเลยลอยไปเลยลอยไปเลยพี่
ลอยไปเลยลอย
เอาน้ำมา
อ่ะ นี่น้ำไง
นี่ไงมีน้ำนี่ไง
เนี่ยน้ำดื่มไงเนี่ย
เอามาเจ้ากี่แพ็ค
เอาน้ำไปกินกัน
โอ้ยายสูบบุหรี่มานานยังเนี่ย
หลายปีแล้ว
อย่าไปหยุดนะ
ครบยัง
ลงทุนมาตั้งนานแล้ว
เอาแบ่งกันไปแบ่งกันไปบ้านคนละสักแพ็คก็โอเคแล้ว
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
อีกแพ็คนึง
สูบมานานแล้วอย่าหยุดนะลงทุนมันตั้งเยอะแล้ว
เดี๋ยวไม่เสียภาษี
เอาหมดยังพอแล้วมั้งครบยัง ข้างหน้าเยอะไว้ข้างหน้าเขากินมั่ง
แบ่งไปข้างหน้าบ้างนะ พอ